เสียงดังตรงนี้ครับ
พูดถึงการกลับมา reunion ในรอบหลายปีแบบว่าวาระโอกาสดวงดาวเรียงตัวกันเจอกันยังไงแบบเป็นจังหวะปี
อ๋อครับ จริงจริงๆก็ไม่ถึงกับ reunion นะครับเพราะว่าจริงๆก็ก่อนหน้านี้เราก็มีเล่นกันครั้งสองครั้งในช่วงปีที่ผ่านมาครับ ก็เพียงแต่ว่าถ้าในโอกาสที่เราไม่ได้เล่นดนตรีช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ ก็ อยู่นี้ก็แต่ละคนก็แยกย้ายบ้านอยู่ไกลกันเนาะ แต่ว่าก็พอทางแคท ยื่น ข้อเสนอนี้มาเนี่ย ก็ทุกคนก็ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้รวมกัน ในคอนเสิร์ตใหญ่แล้วก็เอาโปรเจกต์ของแต่ละคนนะครับมา ร่วมเล่นอยู่บนเวทีเดียวกัน
ตอนที่ทางแคท ชงมาว่า Cat Live พราวเราก็แบบ เรามีเพลง 13 เพลง เองนะพี่อะไรเงี้ยคอนเสิร์ตใหญ่ได้เหรอเพราะว่า ก็นี่ไงคือทางแคทก็บอกว่าก็เนี่ย โปรเจกต์ของแต่ละคน มา เล่นเอามาเป็นวงเปิดอะไรเงี้ยก็ได้ก็3 ชั่วโมง
เพราะอะไรตอนนั้นถึงมีแค่ หนึ่งอัลบั้มและ13
ไม่แน่ใจ
ตอนนั้นก็ในอัลบั้มแรกมี10เพลงนะครับ อีก3เพลงนี่ก็ ค่อยๆเกิดขึ้นมาตามลำดับครับ
เห็นว่าครั้งนี้แบบเอาทั้ง13เพลงอะมาเล่นอัลบั้มเลยอันนี้เป็นครั้งแรกของเราเลย
ครั้งที่2ครับ
เพราะว่าพอมี13 เพลงเวลาที่เราต้องไปโชว์แบบ1 ชั่วโมงก็จะเล่น13 เพลงเวลาเต็มโชว์
คราวแรกน่าจะเป็นงาน Fat Cat เมื่อปีที่แล้วครับ ก็มีโอกาสได้เล่นเพลงที่13ด้วย
สำหรับปีนี้ที่เหมือนได้ไปปรากฏตัวอีกครั้งในงานแบบแฟนซีโชว์
ครับ
แฟนๆยังคงจำได้หรือว่ายังไงบ้างคะที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนแบบในฐานะศิลปินที่แม้จะห่างหายไปนานแต่ว่าแฟนเพลงก็ยังจำได้
แฟนเพลงส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นใหม่จะเป็น generation ใหม่มากกว่านะฮะ
เลยจะไม่ใช่ยังคงละคือ
ตกใจไหมคะ
จะไม่ใช่
ถ้ายังคงนี่คือแฟนเก่าแต่นี่คือแบบเป็นมัธยมปลายอะไรประมาณนี้ครับ
เป็น เด็กมัธยมปลายขึ้นไปถึงเด็กมหาลัยกลุ่มที่เราเห็นนะฮะในช่วงสัก3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็น gen ใหม่หมดเลย gen เก่านี่ส่วนใหญ่ก็ จะมีงานก่อนหน้านี้ก็จะมีตามไปดูบ้างนะแต่ไม่เยอะเท่า generation ใหม่ครับ
สำหรับเราเองก็ตกใจ น้องหนูฟังจากไหนลูก
ผมต้อง ประชาสัมพันธ์ไปทางผู้ปกครองมากกว่า
ขอความอนุเคราะห์ให้บุตรหลานของท่านมาชมคอนเสิร์ตวงพราวหน่อยครับ
ครับจริงๆก็มีสอบถามมาใน message ของFacebook Page นะครับของคุณพราวอะไรเงี้ยก็ถามก็จะมีเยอะที่ถามว่างานเนี้ยจำกัดอายุหรือเปล่าเช่นแบบ ต่ำกว่า 18 ปีห้ามเข้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่เขาด้วย ครับแล้วก็ต้อง
ส่วนผู้สูงวัยก็มีเก้าอี้ให้นั่งนะมีบัตรนั่ง ถ้าเกิน
มีโซนนั่งด้วย
45 ขึ้นไปเนี่ย
แนะนำว่านั่งดีกว่า
แนะนำให้นั่งดีกว่าเพราะว่ามันจะนาน
30ก็ต้องนั่งแล้วค่ะ
ครับผม
ครับ
เพลงของเราอะไรเป็นเสน่ห์ที่ทำให้แบบเด็กรุ่นเนี้ยกลับมาฟังของเราอีกครั้งหนึ่ง
ไปถามคนฟัง
น่าจะเป็นเพราะว่าวงเราเป็น เพื่อนๆของพ่อแม่เขาครับ
อ๋อประมาณว่าพ่อแม่บอกอ๋อเนี่ยลูก
ดูปลอดภัยดูปลอดภัย
เนี่ยเพลงที่พ่อแม่จีบกันเลย
ก็มีหลายเคสนะครับมีเคสหนึ่งก็เป็นเพื่อนผมเองสมัยมัธยมก็ไลน์มาบอกว่า เฮ้ยเล็กลูกกูเป็น FC มึง ก็เล่าสู่กันฟังครับ
และสำหรับพี่ๆท่านอื่นมีประสบการณ์ร่วมยังไงบ้างแบบแฟนเพลงรุ่นใหม่หรือว่า อะไรที่มันทำให้พราวอะค่ะแม้จะมีแค่หนึ่งอัลบั้มเพราะว่าเพลงมันแบบอมตะเยอะอย่างนักผจญเพลงไทย PBS 16 ปีที่แล้วแฟนเพลงก็ยังมาคอมเมนต์อยู่อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
อืม
เสียงมันเปิดแผ่วใส่ยิ้มเลยแล้วก็ sound ดนตรีด้วยการแต่งเพลงด้วยอย่างหนึ่งที่มันแบบ relate ได้
นั่นแหละครับ
อยากจะแบบอยากจะฟังในมุมศิลปินเลย
ลองย้อนไปฟังเพลงของพราวก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเพลงที่กลมกลืนกับยุคนี้ ด้วยนะครับแล้วก็ผมว่าถ้อยคำต่างๆก็ดู มีความแข็งแรงแล้วก็เสียงร้องที่ ไพเราะเหลือเกิน
งานคอนเสิร์ตของเรากันค่ะ
พูดถึงความพิเศษในคอนเสิร์ตสักหน่อยได้ไหมครับ
เพลง
เตรียมอะไรไว้บ้างเตรียมอะไรไว้
เพลง อะไร
อืม
เรียงไล่ทีท่านได้เลยนะ
ดีเจนุ้ยต้องไปด้วยนะครับ
ว่าไปอยู่แล้วค่ะไปอยู่แล้ว
ได้
ขอบคุณมากครับ
ความความพิเศษในแต่ละวงมีอะไรบ้าง
อ่า
อืม
ที่จะเอาไปขึ้นเวที ได้เลย
ก็ ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงไล่เรียงไล่เชิญ แขกรับเชิญอยู่ครับก็แบบเพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นฤดูกาลคอนเสิร์ตนะ หรือว่าจะได้เห็นความพิเศษในเพลงเราที่อาจจะมี คนนี้มาร้องหรือว่ามีศิลปินที่มาแล้วก็เราเล่นให้อะไรเงี้ยแล้วก็ มีเครื่องสายกับเครื่องเป่าที่จะมาอยู่ในเพลง ก็จะสร้างสีสัน
ก็ฝาก บอกนิดนึงครับกับผู้ที่จะมาชมคอนเสิร์ตว่าเรามี special guest นะฮะที่ เซอร์ไพรส์มาก บอกแค่นี้ครับ
ส่วนผมก็พยายามจะรักษาความเป็นปกติไว้ครับ จนกว่าจะถึงวันนั้น
สวยงาม
ได้พบกันครับ
แล้วก็ สำหรับ FC วงพราวนะครับผมว่าก็ ถ้าใครได้แบบ ติดตามเราอยู่อะไรเงี้ยสำหรับคอนเสิร์ตเนี้ยก็จะมี เขาเรียกธีมที่มันเป็น story ของพวกเราจริงๆเนาะ คนที่เขายังคบเราอยู่ ยังรู้สึกดีกับเราอยู่เขาก็จะมาช่วย นะครับซึ่งก็ถ้าเราไปไล่ไทม์ไลน์ดูดีๆก็มันก็จะบอกเกี่ยวกับเรื่องของในยุคสมัยที่วงพราวแบบตั้งวงขึ้นนะครับแล้วก็ สามารถมีแฟนเพลงกลุ่มนึงเนาะที่ยังคงติดตามเราอยู่นะครับคิดว่าก็น่า จะอินนะครับสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
ก็จะได้เห็น วัยรุ่นที่อยากมาดูแบบพ่อแม่เลี้ยงรุ่นกันจะเป็น feel ไหนอะไรเงี้ย
ใช่
หรือว่ากระโดดอะไรเงี้ย แล้วพ่อแม่ก็มาดูลูกๆ
ก็ ใช่
คือพ่อแม่พาลูกมาดู หรือลูกพาพ่อแม่มาดูมากกว่า
ด้วย
ใช่
ก็คิดว่าครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่ คนดูคงจะหลากหลายแล้วก็ เท่าที่เห็นมาก็มีตั้งแต่รุ่นเดิมๆที่เป็นแฟนกันมา40 up 50จนถึง ทุกวัยแล้วครับ น่าจะมากันครบ
ครับระหว่างนี้ก็ด้วยความที่วงเรา ทำงานกับสตูดิโอนะครับแล้วก็แปลงร่างมาเป็นค่ายเพลงน้อยๆก็เรียกง่ายๆว่าไม่มีค่ายเพลง ก็ฝากให้ทุกคนไปรวมกันอยู่ที่เพจ Facebook ของพราวนะครับ พราววงพราว
ใช่เรา
เชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ ช่วยเอา username ไปประดับในเพจของพวกเรา ก็ได้ติดตามกันต่อไปถึงความเคลื่อนไหวของพวกเราครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้มีเมื่อไหร่จัดที่ไหนอะไรยังไงซื้อบัตร
โชว์ DC นะครับคอนเสิร์ตวันที่
ครับ
7 กันยายน 2567
ครับแล้วก็ซื้อ <laughs> ครับ ก็ซื้อบัตรได้ที่เว็บไซต์หรือว่า แอปพลิเคชันนะครับของ The Concert นะครับ ก็บัตรมี2ราคานะครับเป็นบัตรยืนราคา 1,500 บาทแล้วก็มีบัตรนั่งนะฮะสำหรับที่เรา suggestion ไปแล้วว่าควรจะเป็นใครไปนั่งเนาะ ก็ 2,500 บาทครับ
ชื่อคอนเสิร์ตว่า
เธอคือความฝัน
เธอคือความฝัน ประมาณนี้ครับ
ครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับ insert ไหมอ่ะ insert ไหม